Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะพบกับโรสค่ะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะคุณผู้ชมวันนี้โรสตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญที่มาในวันนี้เนี่ยเป็นศิลปินนักร้องแบบที่มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะซึ่งโรสเป็นแฟนคลับเขานะคะเพราะฉะนั้นอยากรู้เลยล่ะค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยเจอเหตุการณ์บนเวทีที่ไม่คาดฝันบ้างไหมค่ะและมีวิธีการแก้ปัญหายังไงแต่ว่าโรสเนี่ยมีปัญหาตลอดเวลาเลยค่ะคุณผู้ชมเวลาสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่แบบหล่อๆอย่างเงี้ยเราก็จะตื่นเต้นค่ะคุณผู้ชมจำคำถามไม่ได้เลยค่ะยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแต่ละคนแก้ปัญหายังไงนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปท่องคำถามก่อนนะคะคุณผู้ชม
ลำไย อย่าให้ท่านทราบสิ
เรื่องไม่คาดฝันแล้วก็เกิดขึ้นได้เสมอ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรแล้วก็คงให้หนุ่มโต้ง 2P ละเขาเมาให้ฟังนะบัดนาว
สวัสดีค่ะคุณโต้ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เราเป็นนักร้องมาเป็นแรปเปอร์มาอย่างเงี้ยเรามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ้างไหมคะบนเวที
น่าจะเป็นทั่วๆไปครับแบบอยู่ดีก็แบบดีเจดับอะไรเงี้ยอยู่ดีก็แบบไฟดับตำรวจลงร้านปิดคนก็โวกันหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ เอ้ย แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเราทำยังไง
จริงๆแล้ว เป็นเรื่องปกติครับไฟมันก็ขัดข้องมันก็ดับของมันแล้วก็เราก็ต้องถอยออกมาก่อนให้หน้างานเคลียร์ก่อนแล้วก็กลับไปลุยต่อ
อ๋อ ก็คือเราแบบแอบสุดท้ายแล้วค่ะพี่โต้งสอนเราแรปนิดนึงเพราะว่าอยู่กับแบบแรปเปอร์อาชีพแล้ว
สอนแรปเหรอครับ Bangkok Gossip Gossip วันนี้มาคุยกับ 2P เราเลยอยากจะมา Gossip เอาลองดูสั้นๆสั้นๆ
อันนี้นะคะคุณผู้ชมพี่โต้งสอนเราแรปไปเมื่อกี้นะคะ1 2 3 Bangkok Gossip กระซิบวันนี้อยู่กับ 2P แล้วก็มา Gossip เย้ เฮ้ยถูก
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาฟังเรื่องไม่คาดฝันของท่านเอิญๆกันต่อ โดยเฉพาะเรื่องราวของหนุ่มทอมอิสรานายนี้
ฉันรักเขา
สวัสดีค่ะคุณโทมเป็นดารานักแสดงแล้วเนี่ยคือเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเวลาขึ้นเวทียังตื่นเต้นอยู่ไหม
ก็จริงๆเราก็ดีขึ้นครับจริงๆแล้วผมแอบชินกับการเป็นศิลปินไปแล้วมากกว่า
เวลาเราเป็นนักร้องอย่างเงี้ยมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นบนเวทีบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างมันก็มีสะดุดสายมุงสายไฟสายไม้อะไรอย่างงี้บ้างก็ปล่อยขำเลยฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วก็ขำไปกับคนดูอะไรแบบเนี้ยใช่
ปล่อยเธอ แล้วแบบว่ามีเหตุการณ์ที่แบบแฟนคลับให้ของเรามาที่แบบพีคสุด
ก็จะมีแบบยกทุเรียนมาให้หน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยฮะเอามาเป็นรูปให้อะไรอย่างเงี้ยก็
ก็คือเข้าใจ ว่าเป็นหน้ากากทุเรียนแต่ว่าบางทีก็ถือทุเรียนไม่ได้
ใช่ใช่ถือไปด้วยร้องไปด้วยอะไม่ได้นะครับผม
สวัสดีค่ะสาวๆ BNK48 โอ้โหวันนี้คือแต่งตัวกันน่ารักมากเลยอันนี้มาในธีมอะไรคะวันนี้
ค่ะก็เป็นเพลงใหม่นะคะ ก็คือชื่อเพลงว่าวรตา People ค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับแบบว่าตลกสนุกสนาน
คือแบบ ตลกยังไงคะ
เพราะว่าท่าเต้นเนี่ยคือแบบปั่นมากค่ะ
ไหนโชว์
หนึ่งสองสามวลตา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  people
วรตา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 ปีโป พูดถึงการแสดงบนเวทีนิดนึงเราแบบขึ้นเวทีกันมาเยอะมีเรื่องไม่คาดฝันบ้างไหม
ตอนนั้นเต้นเพลง 365 วันกับเครื่องบินกระดาษ เราจะมีพ็อปเป็นเครื่องบินก็คือแบบจบเพลงเราต้องโยนไปให้
อ่า
อ่าฮะ
แฟนคลับ ตอนนั้นหนูโยนปุ๊บปักเข้าหัวแฟนคลับ หนูขำไม่หยุดเลย
ของหนูก็เหมือนกันค่ะ เป็นใน theater แล้วมันจะมีเพลงหนึ่งมีแบบคอแล้วมันก็จะเป็นสองส่วนนะคะแบบว่าตึงตึงตึงมันเป็นเพลงเข้มแข็งใช่ไหมคะสักพักหนึ่ง
ค่ะ
ปักปิวปักโดนหัวแบบว่าแฟนคลับคนข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เป็นค้อนแต่ว่าเป็นค้อนนิ่มๆ
ของหนูจะปวดท้องตอนที่กำลังจะเต้นแล้วทุกคนก็จะแบบ ไม่ได้ไม่ได้อันก่อนอันก่อนว่า
เพราะว่าตื่นเต้นอะไรอย่างนี้
ใช่ตื่นเต้นค่ะคือมันต้องรู้ limit ตัวเองอะค่ะแบบว่า <laughs> ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องลงถ้าแบบถ้ามันได้ก็ เก็บไว้ก่อน
อาแม่ เรื่องไม่คาดฝันนะมันเกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องขำขันก็แล้วกันนะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ